ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 21 มีนาคม ภาพรวมของโลกในวันนี้นะครับ การแพร่ระบาดยังคงสูงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าการระบาดจะลดลงจากเดิมมามากก็ตามนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกยังมีการแพร่ระบาดเป็นจำนวน 500,000 คนต่อ 1 วันนะครับ ประเทศที่มีการระบาดมากคือบราซิลกับสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐอเมริกาครับ การติดเชื้อแต่ละวันเที่ยวนี้เริ่มสูงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้ลดลงมาเป็นระดับต่ำกว่าแสนแล้วนะครับ วันนี้เป็นระดับประมาณ 50,000 คนต่อวันนะครับ การตายลดลงครับเป็นแค่หลักร้อยคือ 700 คนเท่านั้นนะครับ ภาพรวมวันนี้ของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นครับ แต่กำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูต่อครับ บราซิลครับ บราซิลการระบาดเดิมสูงอยู่แล้ว ขณะนี้ก็สูงขึ้นอีกนะครับ วันนี้ครับมีการระบาดเป็นระดับสูงที่สุดต่อ1วันในโลกนี้นะครับ ประมาณ 70,000 คนต่อวันครับ อินเดียครับ การระบาดกลับเพิ่มขึ้นนะครับ เที่ยวนี้เป็น 40,000 คนต่อวันแล้วนะครับ ในยุโรปนะครับ ยุโรปตะวันตกครับ หลังจากล็อกดาวน์ก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าฝรั่งเศสครับ กลับมาสูงขึ้นอีก ยังคงสูงขึ้นเป็นระดับถึง 30,000 ต่อวันนะครับ เยอรมันครับเพิ่มขึ้นครับวันนี้ใกล้เคียงกับวันก่อนคือระดับ 13,000 คนต่อวันนะครับ อังกฤษครับ อังกฤษดีขึ้นจริงๆ อยู่แค่ระดับเพียง 5,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ส่วนยุโรปตะวันออกครับ รัสเซียดีขึ้นครับลดลงเรื่อยๆ ส่วนยุโรปตะวันออกอื่นๆนะครับ เช่น โปแลนด์ สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับนะครับ ส่วนในเอเชียตะวันออกครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกงครับ คงระดับอยู่ได้ครับ ญี่ปุ่นแค่ 1,000 คนต่อ1วัน คงระดับเดิม เกาหลีใต้ประมาณ 400-500 คนต่อวันระดับเดิมนะครับ ฮ่องกงครับลงมาอีกครับ ขาลงครับ ดีขึ้นครับ เหลือแค่ 8 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ในอาเซียนครับ ดีขึ้นทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา ยกเว้นฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ครับ คุมได้เป็นอย่างดีครับ มีการระบาดต่ำๆเท่านั้นนะครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับ คือข่าวจากอินเดียครับ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในอินเดียมานะครับ จนถึงจุดสูงสุดเลยครับ ประมาณเดือนกันยายน จากนั้นเชื้อค่อยๆลดลงเรื่อยๆ การระบาดค่อยลดลงเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งลดมาต่ำลงมากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับนะครับ ทุกคนไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นในอินเดียถึงได้ลดลงมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับ การติดเชื้อกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น 40,000 คนต่อ1วันแล้วนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ วันนี้นะครับทั้งโลกนะครับ มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนติดเชื้อนี้แล้ว 123 ล้าน4แสนกว่าคนครับ ตายไปแล้ว2ล้าน7แสนคน การแพร่ระบาดในวันนี้ลดลงแต่กำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนการตายลดลงครับ ทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดในโลกนะครับ มาดูก่อนแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงจำนวนผู้ป่วยครับที่มีการติดเชื้อตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงบัดนี้นะครับ คือการติดเชื้อที่สะสมมานะครับ ในส่วนที่เป็นสีแดงเข้มคือแสดงว่ามีการติดต่อมีการแพร่มีการเป็นมากนะครับส่วนสีแดงอ่อนก็คือเป็นน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับมีผู้ติดเชื้ออย่างระดับรุนแรงครับสีแดงเข้มทั้งทวีป ส่วนยุโรปเช่นเดียวกันครับมีการติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อนะครับ สีแดงเข้มทั้งทวีปส่วนเอเชียครับมีบางประเทศเท่านั้นนะครับที่มีสีแดงเข้มมีการติดเชื้อมากบางประเทศครับแอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับคล้ายๆเอเชียครับมีบางประเทศเท่านั้นนะครับ ส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับการติดเชื้อนั้นน้อยน้อยครับนะครับฉะนั้นทีนี้มาดูต่อครับมาดูต่อในแผนที่สีเหลืองครับเป็นการแสดงความรุนแรงในการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ ในแผนที่นี้จะแสดงถึงอัตราการติดเชื้อแต่ละวันนะครับต่อประชากร 100,000 คนนะครับ ส่วนที่เป็น สีแดงเข้มคือการแสดงว่ามีความรุนแรงมากที่สุดในการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้นะครับส่วนสีแดงสีส้มปานกลางสีเหลืองน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมเป็นสีแดงเข้มวันนี้กลับกลายเป็นสีส้มแล้วนะครับแสดงว่าความได้ลดความรุนแรงในการระบาดแต่ละวันลงมาแล้วนะครับ ส่วนยุโรปครับยุโรปจะมีบางประเทศครับที่เป็นสีแดงเข้มโดยเฉพาะยุโรปทางตอนกลางยุโรปตะวันออกนะครับจะเห็นว่าบางประเทศ แต่ส่วนใหญ่ของยุโรปนั้นจะเป็นสีแดงกับสีส้มคือมีการแพร่ระบาดในระดับปานกลางนะครับ ส่วนเอเชียครับเอเชียส่วนใหญ่แล้วเป็นการแพร่ระบาดไม่มากครับเป็นสีเหลืองแทบทั้งเอเชียมีบางประเทศเท่านั้นนะครับส่วน แอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับมีบางประเทศที่เป็นสีส้มนะครับ ในออสเตรเลียมีสีเหลืองทั้งหมดคือมีการแพร่ระบาดไม่รุนแรงมากนะครับ ส่วนในลาตินอเมริกาครับจะเห็นว่ามีภาพหลายหลายแบบนะครับมีทั้งสีแดงเข้มสีส้ม แล้วก็สีแดงนะครับแสดงว่าในลาตินอเมริกายังมีการแพร่ระบาดชนิดที่ยังรุนแรงชนิดปานกลางนะครับมาติดตามมันต่อครับในวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 506,000 กว่ารายตัวเลขนี้นับว่าค่อยๆสูงขึ้นนะครับจาก 300,000 ขึ้นมาเป็น 500,000 แล้วนะครับมาดูต่อครับ มาดู 10 ประเทศแรกที่มีการติดเชื้อนี้มากที่สุดในโลกนะครับ มาดูครับอันดับที่ 1 คือสหรัฐอเมริกาครับติดเชื้อนี้ไปแล้ว30ล้าน4แสนคนนะครับบราซิลอันดับ2ครับติดเชื้อไปแล้ว11ล้าน9แสนคนอันดับ3คืออินเดียครับ11ล้าน5แสนกว่าคน อันดับ4รัสเซียครับ4ล้าน4แสนคนอันดับ5อังกฤษครับ4ล้าน2แสนคนอันดับ6ฝรั่งเศสครับ4ล้าน2แสนคนอันดับ7อิตาลีครับ3ล้าน3แสนคนอันดับ8สเปนครับ3ล้าน2แสนคนอันดับ9ตุรกีครับ2ล้าน9แสนคนอันดับ10เยอรมันครับ2ล้าน6แสนคนทีนี้มาดูครับมาดูความรุนแรงในการแพร่ระบาดในแต่ละวันใน10ประเทศแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าอันดับที่1ครับ บราซิลครับ มีความรุนแรงในการระบาดแต่ละวันมากที่สุดมีคนติดเชื้อนี้ต่อ1วัน 73,000 คน ในขณะที่แซง สหรัฐอเมริกาขึ้นมาครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาครับเหลือเพียง 55,000 กว่าคนใน 1 วันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับบราซิลรุนแรงที่สุดต่อ 1 วันนะครับอันดับ 2 คือสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเที่ยวนี้ลดลงมามากดีขึ้นมากนะครับแต่ตัวเลขนี้กำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ารัฐต่างๆที่เคยมีการระบาดอย่างรุนแรงนี้ลงมาหมดครับ ยกเว้น นิวยอร์กนะฮะจะเห็นว่าก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นติดตามกันต่อไปครับจับตาจ้องให้ดีในสหรัฐอเมริกานะครับว่าจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับส่วนการตายสหรัฐอเมริกาลดลงดีขึ้นมากครับเหลือเพียงหลักร้อยเอง700กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ความรุนแรงต่อ1วันในอันดับที่3ของโลกคืออินเดียครับ อินเดียเดิมเรียนให้ทราบแล้วลดลงมาแต่วันนี้กลับเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นวันนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดถึง 43,000 คนต่อหนึ่งวันเป็นอันดับ3ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียครับวันนี้กลับรุนแรงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามมันต่อนะครับว่าจะรุนแรงคาดว่ารุนแรงต่อไปอีกนะครับติดตามมันต่อครับอันดับที่4ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสนี้เป็นยุโรปตะวันตกนะครับที่เคยคุมอยู่แต่กลับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับ วันนี้ถึง 35,000 คนใน1วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสครับ ยังรุนแรงอยู่อาจต้องล็อกดาวน์ต่อครับว่ามีข่าวล็อกดาวน์มาแล้วนะครับ อันดับที่5ครับโปแลนด์6อิตาลี7ตุรกี8ยูเครนนะครับ จากโปแลนด์เป็นยุโรปตะวันออกนะครับมีความรุนแรงนะครับจะเห็นในแผนที่เป็นรูปสีแดงเข้มนะครับอิตาลีรุนแรงเช่นเดียวกันครับ 23,000 คนใน1วันนะครับตุรกี 21,000 คนก็รุนแรงด้วยครับยูเครนก็รุนแรงอันดับถัดมานะครับ 15,000 คนต่อ1วันครับ ทั้ง4ประเทศนี้นะครับมียุโรปตะวันตกคือฝรั่งเศสอิตาลี นะครับส่วนยุโรปตะวันออกก็มีโปแลนด์ยูเครนนะครับตุรกีเป็นเอเชียนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งยุโรปตะวันตกตะวันออกมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในบางประเทศนะครับมาดูต่อครับ เยอรมันครับเยอรมันเป็นอันดับ9ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในแต่ละวันนะครับเยอรมันเที่ยวนี้ครับ เดิมลดลงไปแล้วขณะนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับและเป็นสัญญาณเตือนว่าขณะนี้เยอรมันกำลังเป็นการแพร่ระบาดในระลอกที่3ครับวันนี้มีการแพร่ระบาดถึง 13,000 คนใน1วันครับส่วนอันดับที่10นะครับในการแพร่ระบาดแต่ละวันที่รุนแรงอันดับ10นะครับฮังการีครับเช่นเดียวกันครับฮังการีเป็นยุโรปตะวันออกซึ่งมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นและรุนแรงนะครับ ในแผนที่จะเห็นครับเป็นสีแดงเข้มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็จะเห็นว่า ในประเทศหลายประเทศมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเช่นบราซิล นะครับอินเดียนะครับยุโรปตะวันตกและยุโรปตะวันออกครับมาดูครับมาดูเฉพาะยุโรปนะครับ ในยุโรปจะดูกันก่อนว่าประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนะครับอันดับที่1คือรัสเซีย2อังกฤษครับ3ฝรั่งเศส4อิตาลี5สเปน6เยอรมัน7โปแลนด์8ยูเครนจะเห็นว่านำโดยยุโรปตะวันออกและกลางๆก็เป็นยุโรปตะวันตกนะครับท้ายก็เป็นยุโรปตะวันออกนะครับมาดูต่อครับมาดูการแพร่ระบาดความรุนแรงในการแพร่ระบาดแต่ละวันในยุโรปนะครับอันดับ1ครับฝรั่งเศส อันดับ1ยุโรปตะวันตกนะครับยุโรปตะวันตก เป็นอันดับ1รุนแรงที่สุดนะครับอันดับ2คือโปแลนด์ครับยุโรปตะวันออกครับ 26,000 คนใน1วันอยู่โปแลนด์นี่ก็นับว่าสาหัสสากรรจ์มากนะครับอันดับ3อิตาลีครับเช่นเดียวกันครับอิตาลีก็รุนแรงเช่นเดียวกันครับ 21,000 คนใน1วันนะครับอันดับที่4ครับยูเครนครับยุโรปตะวันออกครับซึ่ง เริ่มมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับล็อกดาวน์ไปแล้วด้วยนะครับอันดับที่5ครับที่มีความรุนแรงคือเยอรมันเยอรมันกำลังจะเห็นภาพว่ากำลังรุนแรงครับนะครับอันดับที่6ฮังการีรุนแรงนะครับ7ครับ รัสเซียครับ รัสเซียเป็นอันดับที่7ในความรุนแรงในการแพร่ระบาดแต่ละวันซึ่งแสดงว่ารัสเซียวันนี้ในขณะที่เป็นอันดับ1ที่มีคนติดเชื้อมากที่สุดในยุโรปแต่วันนี้รัสเซียดีขึ้นครับดีขึ้นเป็นลำดับครับลดลงเรื่อยๆครับนะครับเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งครับอันดับที่8คือสหรัฐเช็กสหรัฐเช็กก็รุนแรงเช่นเดียวกันครับถ้าเทียบกับต่อประชากรนะครับวันนี้เช็กถึงแม้ว่าจะมีแพร่ระบาดเพียง 9,000 คนแต่ว่ารุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นภาพวันนี้ยุโรปตะวันตกที่ยังรุนแรงก็คือฝรั่งเศสอิตาลีถัดตามมาด้วยเยอรมันนะครับยุโรปตะวันออกที่ยังรุนแรงก็คือ โปแลนด์ยูเครนฮังการีเช็กนะครับส่วนรัสเซียไม่รุนแรงแล้วลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อครับวันนี้ครับมาดูต่อนะครับในประเทศในเอเชียนะครับมาดูจากอิสราเอลก่อนนะครับอิสราเอลเป็นประเทศที่มีความรุนแรงมากในการแพร่ระบาดแต่ว่าอิสราเอลได้ทั้งล็อกดาวน์ทั้งฉีดวัคซีนครับวันนี้อิสราเอลทำได้ดีมากครับ เหลือเพียง600คนใน1วันเท่านั้นจากตัวเลขประมาณเกือบหมื่นคนวันนี้เหลือแค่600คนนะครับประสบความสำเร็จครับติดตามต่อนะครับส่วนจีนครับจีนก็สำเร็จครับ เหลือเพียง4คนใน1วันเท่านั้นขณะที่ประชากรมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็4คนนี้มาจากต่างประเทศเท่านั้นวันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดในเมืองจีนครับนะครับเพราะฉะนั้นจีนทำได้ดีมากเลยครับนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับอยู่ในระดับ พอสมควรนะครับระดับที่คงที่นะครับญี่ปุ่นวันนี้ก็คงที่ประมาณ 1,000 กว่าคนใน1วันนะครับเกาหลีใต้ก็คงที่ประมาณ 400-500 คนใน1วันครับส่วนฮ่องกงครับขาลงแล้วลงมาเป็นอย่างดีครับวันนี้เหลือเพียง8คนใน1วันเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับ อาเซียนดีขึ้นหมดยกเว้นฟิลิปปินส์ครับมาดูครับอินโดนีเซียนะครับเดิมมีการแพร่ระบาดประมาณ 10,000 คนวันนี้ลงมาแล้วเหลือ 5,000 คนนะครับฉีดวัคซีนแล้วด้วยนะครับ ฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์เดิมระบาดประมาณ 1,000 กว่าคน 2,000 คนวันนี้ขึ้นมาถึง 7,000 กว่าคนนะครับดังนับว่าแพร่ระบาดรุนแรงที่สุดในอาเซียนนะครับเมียนมาครับลงมาแล้ววันนี้ไม่มีคนติดเชื้อเลยนะครับมาเลเซียครับระดับเดิมครับประมาณ 1,000 ต้นๆครับนะครับยังไม่ลงจากนี้นะครับ ส่วนสิงคโปร์ครับคุมได้เป็นอย่างดีไทยกำลังคุมมันอยู่นะครับเวียดนามครับคุมได้ดีครับเหลือเพียง1คนเท่านั้นใน1วันนะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียวันนี้เหลือเพียง10คนเท่านั้นนะครับนิวซีแลนด์ก็เหลือเพียงไม่มีการติดเชื้อในนิวซีแลนด์ครับเพราะฉะนั้นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียคุมได้เป็นอย่างดีครับทีนี้มาดูครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับคือข่าวที่อินเดียครับ อินเดียนะครับเป็นที่น่าประหลาดใจนะครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดถึงจุดสูงสุดเมื่อเดือนกันยายนครับตอนนั้นมีผู้ติดเชื้อใหม่เกือบแสนคนต่อวันจากนั้นลดลงมาเรื่อยๆโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับลดลงมาอย่างสวยงามเลยภาพในการลดกราฟเป็นรูประฆังคว่ำอย่างสวยงามเลยครับแล้วลงมาเรื่อยถึงระดับประมาณ 10,000 คนครับ แต่ถึงตรงนั้นแล้วกำลังจะลงเรื่อยๆนะครับกำลังจะถึงศูนย์นะครับก็ปรากฏว่า พุ่งขึ้นมาอีกครับอย่างไม่มีใครทราบมันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามต่อนะครับการติดเชื้อเที่ยวนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนวันนี้ก็เป็นถึง 40,000 คนแล้วตอน1วันนะครับประธานาธิบดีโมดีครับได้กล่าวว่าถ้าระงับไม่อยู่ก็จะเป็นการระบาดทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับการระบาดครั้งนี้นะครับเริ่มมาจากรัฐอะไรครับเริ่มมาจากรัฐมหาราษฎระนะครับซึ่งมีเมืองมุมไบเป็นเมืองหลวงนะครับซึ่งเมืองมุมไบนี้เป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจศูนย์กลางทางการเงินและธุรกิจอื่นๆนะครับช่วงนี้ครับได้เปิดเมืองและธุรกิจครับทำให้ผู้คนหนาแน่นมากขึ้นนี่แหละครับจึงเกิดการระบาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ผู้เฝ้าระวังการระบาดของโรคนะครับกล่าวว่าการระบาดนี้เป็นการระบาดในระลอก2หรืออาจจะเป็นการต่อเนื่องจากระลอกที่1ก็ได้นะครับ ทำให้ตอนนี้ต้องล็อกดาวน์บางส่วนแล้วนะครับ ผู้ป่วยมีมากขึ้นเป็น2เท่าใน2สัปดาห์นี้ครับนะครับโรงพยาบาลครับมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับการระบาดครั้งนี้มี6รัฐครับ6รัฐนี่เป็นจำนวน 85% ของการระบาดในอินเดียในเที่ยวนี้นะครับก็คือ รัฐมหาราษฎระนะครับรัฐปัญจาบนะครับรัฐกะเลกะละนะครับรัฐกร นาตกะนะครับคุชราชนะครับและรัฐชัตติสาคละนะครับทั้งหมดนี้ครับรวมกันแล้วถึง 85% ของอินเดียในวันนี้นะครับสาเหตุมาจากอะไรครับมาจากที่ทุกคนครับรวมทั้งภาครัฐเมื่อมีการลดการระบาดลงทุกคนละเลยต่อมาตรการทางสาธารณสุขครับมาตรการต่างๆที่เคยมีมายกเลิกเกือบหมดครับประชาชนไปมาตามที่ต่างๆได้อย่างเสรีมีการชุมนุมต่างๆโดยเฉพาะยิ่งทางศาสนาครับ ชาวฮินดูกว่า3ล้านคนครับไปชุมนุมที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาโดยไม่สวมหน้ากากนะครับที่รัฐอุตตรประเทศครับแล้วก็อินเดียครับจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอีก5รัฐใน2สัปดาห์ข้างหน้าแน่นอนครับซึ่งมีการชุมนุมมีการหาเสียงแล้วก็ไม่สวมหน้ากากอีกเป็นจำนวนมากนะครับ การหยุดการระบาดจะทำได้ที่สำคัญตอนนี้ก็คือฉีดวัคซีนให้ทันนะครับร่วมกับมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มข้นและจริงจังนะครับ วัคซีนของอินเดียครับมี2ชนิด ชนิดหนึ่งเป็นของ astrazeneca ที่ผลิตในอินเดีย อีกชนิดหนึ่งเป็นอินเดียพัฒนาเองโดยบริษัทบารัตไบโอเทคนะครับซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะครับขณะนี้ครับ อินเดียฉีดวัคซีนไปแล้วระดมฉีดครับแต่ยังได้แค่ประมาณ 2% ของประชากรครับซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานครับกว่าจะครบตามเป้าต้องใช้เวลาอีกนานครับกว่าจะหยุดการระบาดได้เพราะฉะนั้นติดตามต่อไปครับว่าอินเดียจะระบาดไปถึงไหนแค่ไหนเป็นอย่างไรหรือจะลงมาเองไม่ทราบนะครับติดตามมันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับ